รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปุ๋ย เอส เค เก้าเก้าเก้า คือก้าวแรกของคนไทย นวัตกรรมอันยิ่งใหญ่ ช่วยพืชเติบโตได้เต็มที่ สูตรน้ำทันใจฉีดพ่นทางใบได้ผลเร็วดี เมื่อใช้ปุ๋ยน้ำอินทรีย์เคมีผลผลิต
ท่านผู้ชมตอนนี้นะครับเราก็ยืนอยู่กับเกษตรกรนะครับ ซึ่งทำไร่ข้าวโพดนะครับ ซึ่งได้เอาผลิตภัณฑ์ของปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้า เนี่ยมาฉีดในข้าวโพดนะครับ เดี๋ยวเราไปสอบถามพร้อมๆกันเลยว่านะครับ แปลงข้าวโพดแปลงเนี้ยอยู่ที่ไหนนะครับ แต่ที่รู้ๆเราอยู่กันที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เดี๋ยวเราไปสอบถามชื่อและข้อมูลนะครับ วิธีการใช้พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับผม สวัสดีครับพี่
ค่ะ
อ่าแล้วก็สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ เอางี้ดีกว่าพี่ก่อนอื่นเนี่ย คุณพี่ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อภาวินีบุญทองโทค่ะ
คุณพี่ภาวินี
บุญทองโท
บุญทองโทนะครับ อันนี้เราอยู่กันที่ไหนเอ่ย
อยู่ที่หมู่ยี่สิบตำบลคลองน้ำไหลอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
เรากันอยู่อยู่ที่คลองน้ำไหล อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ซึ่งข้าวโพดด้านหลังเราเนี่ยนะครับ ข้าวโพดพันธุ์อะไรเอ่ย
ข้าวโพดพันธุ์แปซิฟิกของตองเก้าค่ะ
อ๋อ ข้าวโพดแปซิฟิกของตองเก้า ซึ่งพี่ทำข้าวโพดเนี่ยมามากี่ปีแล้ว
จะทำมาเกือบสิบปีแล้วค่ะ
เกือบสิบปีเลยนะครับ ข้าวโพดซึ่งคุณพี่ภาวินีเขาก็ทำมาเกือบสิบปีนะครับ แล้วที่ผ่านๆมามันเป็นยังไงบ้าง ซึ่งที่ยังไม่ได้รู้จักปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้า เนี่ย
ก็ตอนตอนที่ยังไม่รู้จักปุ๋ย เอส เค เก้าเก้า ก็จะจะใช้ปุ๋ยเยอะมาก
ครับผม ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ปุ๋ยเม็ด
ค่ะ
อ่ะ เอา เอาอย่างนี้ เมื่อคราวที่แล้วเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ย พี่ทำทั้งหมดกี่ไร่
คราวที่แล้วทำทั้งหมดสิบไร่
สิบไร่นะครับ แล้วใช้ปุ๋ยเม็ดเนี่ย ใช้ไปกี่กระสอบ
สิบไร่ใช้ไปยี่สิบลูก
สิบไร่ไปใช้ไปยี่สิบลูก
ค่ะ
โอ้โห สรุปแล้วตกไร่ละสองลูก แล้วลูกละกี่บาทเนี่ยครับ
ลูกหนึ่งก็ประมาณแปดร้อยกว่าบาท
ลูกหนึ่งแปดร้อยกว่าบาท ตีขั้นต่ำเลยแปดร้อย
ค่ะ
นะครับ สองลูกก็พันหก สิบไร่ก็หมื่นหกต่อครั้ง
ค่ะ
นะครับ แล้วผลผลิตเป็นไงบ้างพี่ สิบไร่เนี่ย
สิบไร่ก็ประมาณได้ประมาณเก้าเกียนหรือแปดเกียนแล้วแต่
อ๋อ ได้ประมาณ
มันต้องดูดูด้วย
มันต้องดูในเรื่องของหนึ่งของอ่าดินฟ้าอากาศ
ดินฟ้าอากาศเรื่องฝนค่ะ
เรื่องฝนเรื่องน้ำด้วย นะครับ ถ้าไม่มีน้ำเนี่ยเราก็ใส่ปุ๋ยเม็ดไม่ได้เลย
ก็แย่ใส่ไม่ได้ค่ะ
แย่เลยนะครับ แล้วเฉลี่ยแล้วก็การลงทุนเนี่ย สำหรับปุ๋ยเม็ดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อครั้งนะครับ คือข้าวโพดเนี่ยทำกี่ครั้งพี่ในปีนึงเนี่ย
ทำได้แค่ครั้งเดียว
ทำแค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วในเรื่องของฮอร์โมนตัวอื่นเนี่ยใช้มั้งไหม
เมื่อก่อนก็ใช้ประปรายค่ะ
อ๋อ ประมาณคือคราวนึงเนี่ยใช้ประมาณสักเท่าไหร่ เป็นราคาเม็ดฮอร์โมน
ก็ ประมาณ สี่ร้อยห้าร้อยค่ะ
อ๋อ ต่อคราวนะพี่ไม่ใช่ต่อครั้งนะ ก็เบ็ดเสร็จก็ประมาณสักห้าร้อยเบ็ดเสร็จแล้วลงทุนต่อครั้งเนี่ยหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาท อ่า แล้ว ข้าวโพดอีกเป็นเกวียนเนาะหนึ่งเกวียนนี่ตันครึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าหนึ่งเกวียนนี่ก็คือตันครึ่ง แล้วได้ประมาณแปดเกวียนเก้าเกวียน อ่า ถ้าแล้วเกวียนละเท่าไหร่พี่
ก็แล้วแต่ราคาท้องตลาดบางทีก็เก้าพันบางทีก็หมื่นกว่า
อ๋อ
แต่แล้วแต่ราคาท้องตลาด
แล้วปีที่แล้วได้เท่าไหร่
มัน ปีที่แล้วได้หมื่น
ปีที่แล้วได้ได้หมื่นหนึ่ง ก็เก้าก็ได้เก้าหมื่น แต่ในลงทุนนี่คือหมื่นหกร้อยกว่าบาทนะครับ อันนี้ในเรื่องของการลงทุนเมื่อปีที่ก่อนๆที่ผ่านมานะครับ ที่ยังไม่ได้รู้จักปุ๋ยน้ำ sk999 นะครับ แล้วเรา มาสอบถามพี่ภาวินีต่อดีกว่าว่า รู้จักปุ๋ยน้ำ sk999 ได้อย่างไร
ผู้ใหญ่วินัยแนะนำค่ะ
อ๋อ ผู้ใหญ่วินัยเป็นคนแนะนำเอามาฉีดเนี่ย
ค่ะ
ปุ๋ยไอ้ข้าวโพดข้างหลังเราเนี่ย อันนี้อายุ
อายุสามสิบเจ็ดวัน
อายุได้สามสิบเจ็ดวันแล้ว ใส่ปุ๋ยเม็ดไปมั่งยังเอ่ย
รองพื้นไปสองโลก
อ๋อ รองพื้นไปสองลูก รองพื้นนี่ใช้ปุ๋ยอะไรครับ
ใช้ปุ๋ยสูตรสิบหก
อ๋อ ใช้ปุ๋ยสูตรสิบหก
สิบหกยี่สิบศูนย์
สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ สองลูก แล้วหลังจากนั้นล่ะ
หลังจากนั้นก็ฉีดยาเอสเคสองครั้ง
ฉีด ฉีดปุ๋ย sk999 สองครั้ง
ค่ะ
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอีกเลย
จ้างค่ะ
พี่โกหกผมมั้ยเนี่ย
ไม่ได้โกหก
ไม่ได้โกหกนะ แล้วที่ที่เมื่อก่อนเนี้ยถ้ารองพื้นไปสองลูกแล้วถ้ายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยเนี่ย หรือยังไม่ได้ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเนี่ย มันเป็นสภาพนี้ไหม ถ้ายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเม็ดอ่ะ
ก็ มันก็ ก็ไม่สภาพนี้ตอนแรกตอนแรกที่ขึ้นมาใหม่ๆมันเป็นปุ๋ยรองพื้นมันก็จะจะ
อ๋อ
งามนิดหน่อยก็ใช้ยาน้ำ
ครับผม ครับผม
สองครั้งครั้งแรกก็สิบห้าวัน
ครับ
ครั้งที่สองก็ยี่สิบห้าวัน
อ๋อ อ๋อ ก็สรุปแล้วก็เฉลี่ยแล้ว สิบห้าถึงยี่สิบ วันต่อครั้งนะครับ
ค่ะ
โดยที่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเม็ดอีกเลย แล้วพี่คือมันแตกต่างกันไหมในเรื่องของฉีดปุ๋ยน้ำ sk999 แล้วก็ปุ๋ยเม็ดเนี่ย
ก็แตกต่างกันที่การลงทุนนะคะ
อ่า ใช่ การลงทุน แต่ความเขียวการเจริญเติบโตของพืชเนี่ยเหมือนกัน
เหมือนกัน
เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ แล้วพี่เห็นอย่างเงี้ยประทับใจไหมเอ่ย
ประทับใจ
ประทับใจเนาะ คือในเรื่องของต้นทุนลดด้วยนะครับ
จ้า
นะครับ เดี๋ยวเราไปสอบถามกับเกษตรกรเพื่อนบ้านที่เข้ามาชมในเรื่องของแปลงข้าวโพดนะครับ อ่า เดี๋ยวผมสอบถามเอาเรียกพี่ก่อนเนาะ เพราะหน้าตายังไม่ค่อย ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ
ยังหล่ออยู่
ยังหล่ออยู่เลยนะครับ พี่คนนี้
กว่าแล้ว
ขนาดหกสิบกว่านะเนี่ยนะครับ
คนนมดินมดิ
เอาอย่างนี้ดีกว่า ข้าวโพดแปลงเนี้ยเป็นไงบ้างครับ จากสภาพที่เห็น
บอกมันก็ดีครับ
ดี ไอ้ที่มันก็ดีนี่ดียังไงพี่
ดีมันดูใบหนา
อย่าว่ามันที่
อ่าใบหนา
แล้วก็เขียว
ว่าข้าวโพด
เขียว
ครับ
ครับผม แล้วถ้า ถ้าเป็นมันเนี่ย ถ้ามันเขียวเนี่ยมันจะดีไหม
ดีครับดี
อ๋อ ก็คือคุณพี่เนี่ยก็ทำมันอยู่
ครับ
อืม แล้วมีความคิดเห็นยังไงบ้างในเรื่องของปุ๋ยเม็ดกับปุ๋ยน้ำที่ปุ๋ยน้ำเนี่ยจะมาแทนในเรื่องของปุ๋ยเม็ด มีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
มันแตกต่างที่ลดต้นทุนครับ
ครับผม อืม
แล้วก็แบบว่าไร้สารพิษด้วย
ครับผมใช่ แล้วก็ในเรื่องของหนึ่งการสะดวกสบายในเรื่องของสถานที่เก็บแล้วก็การขนย้าย
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะว่าปุ๋ยหนึ่งขวดเนี่ยตัว
ครับผม
เอส เค เก้าเก้า เนี่ยห้าร้อยซีซีน้ำหนักไม่เท่าไหร่นะครับ แต่มันเทียบเท่ากับ สิบห้ากระสอบ อ่า แล้วถ้าพี่ไปยกทีเดียวเลยอ่ะ สิบห้ากระสอบนี่ไหวไหม
ไม่ไหวครับ
ไม่ไหวเนาะแค่ตอนนี้ลูกนึงห้าสิบกิโลยังไหวไหมครับ
ครับ
ก็ยังพอได้
พอพอพอได้ครับ พอได้
พอได้แต่ทีๆบ่อยๆก็ไม่ดี
ครับ ครับ
นะครับ แล้วถ้าถือไอ้ขวดเนี้ยขวดเดียวเนี่ยไหวไหม
โอ้สบายมาก
สบายมากนะครับ วันนี้นะครับเกษตรกรเรานะครับ ผมบอกได้เลยว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของวิวัฒนาการนะครับ ในเรื่องของการเกษตรนะครับ เราจะมาใช้เกษตรกรแบบใช้ความคิดแบบเดิมๆนี่ผมบอกได้เลยว่ามันยากนะครับ เพราะตอนนี้วิวัฒนาการโลกเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ อย่างสมมุติเมื่อก่อนเนี่ยรุ่นสมัยปู่ย่าตายายนะครับ ยังไม่เคยใช้ปุ๋ยเลยนะครับ แต่ทุกวันนี้ก็ต้องใช้ แต่ถามว่าพอเริ่มใช้ปั๊บเนี่ยใช้ครึ่งลูก ถามว่าปีต่อไปใช้ครึ่งลูกได้ไหม ไม่ได้ ก็ต้องใช้เพิ่มเป็นหนึ่งลูก แล้วปีต่อไปหรือ สองสาม ปีต่อไปเนี่ยใช้หนึ่งลูกได้ไหม ไม่ได้ ก็ต้องเพิ่มใช้เพิ่มไปเรื่อยๆ เพราะตอนนี้นะครับเราทำการเกษตรเพื่อการค้าขายนะครับ ไม่ได้ทำแค่พออยู่พอกินนะฮะ วันนี้ผมในนามของบริษัท K Marketing World จำกัดนะครับ ผลิตภัณฑ์ของปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า หรือ เอส พี Organic สารฟลาโวนอยด์สูตรเข้มข้นนะครับ ต้องขอขอบคุณเจ้าของแปลงข้าวโพดมากนะครับ ที่ไว้วางใจใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา ต้องขอขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเกษตรกรเพื่อนบ้านนะครับ ที่ให้ความสนใจที่เข้ามาออกความคิดเห็นในเรื่องของปุ๋ยน้ำวันนี้ ต้องขอขอบคุณครับ ต้องขอบคุณมากๆครับผมทุกท่านครับนะครับ วันนี้พวกเราชาวเกษตรกรนะครับ ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการข่าวเกษตรแนวใหม่นะครับ โอกาสหน้าเคสหน้าไว้เจอกันใหม่ วันนี้สวัสดีครับผม
ปุ๋ย เอส เค เก้าเก้าเก้า คือก้าวแรกของคนไทย นวัตกรรมอันยิ่งใหญ่ ช่วยพืชเติบโตได้เต็มที่ สูตรน้ำทันใจฉีดพ่นทางใบได้ผลเร็วดี เมื่อใช้ปุ๋ยน้ำอินทรีย์เคมีผลผลิตแต่ละปีมีกำไรทวีคูณลดต้นทุนการผลิตให้ผลผลิตมากขึ้นปุ๋ยคนไทยใช่ใครอื่นเพื่อเกษตรกรไทย นวัตกรรมการเกษตรให้อาหารพืชทางใบเพื่อเพิ่มพูนรายได้เกษตรกรอยู่ดีกินดีเสริมสร้างฐานะให้มั่นคงด้วยปุ๋ย เอส เค เก้าเก้าเก้า